ก็สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับสมาชิกนะครับผม มีคนถามเข้ามาเหมือนกันครับว่า valuation เนี่ยควรจะคิดยังไงนะครับ อันนี้ผมว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะ ผมก็เลยเอามาพูดให้สมาชิกฟังแล้วกันเนาะเริ่มที่เรื่องการ valuation ก่อนครับ คือการ valuation เนี่ย ถ้าใครเคยเรียนเรื่องกราฟเส้นตรงมานะ ผมขออธิบายเรื่องกราฟเส้นตรงก่อนนะ กราฟเส้นตรงเนี่ยมันคืออันนี้แกน y เนาะ อันนี้แกน x ถ้าใครเรียนสายวิทยาคณิตน่าจะเข้าใจแกน x กับแกน y แล้วเวลาเรามีกราฟเส้นหนึ่งตัดผ่านอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้กราฟตรงเนี้ยเขาจะมีค่า y เท่ากับ c ถูกไหมเออ ไอ้ y เนี่ยก็คือค่าแกน y นะครับ ส่วน x ก็คือค่าแกน x ส่วน m เนี่ยมันคือค่า slope หรือความชันเนาะ ส่วนค่า c เนี่ยมันคือจุดตัดแกน y นะครับ อย่างข้อเนี้ยสมมติว่าถ้ามันตัดที่ค่าแกน y เท่ากับสามอย่างเงี้ย c ตรงเนี้ยมันก็จะมีค่ากับสามเนาะ คือมันเป็นอ่าวิชาคณิตศาสตร์ม.ปลายนิดนึงนะครับอยู่ใครฟังแล้วไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะ แต่ผมแค่อยากจะเทียบว่าผมใช้อันนี้กับการ valuation นะครับ อ่า คราวเนี้ยผมใช้เทียบยังไงเนาะ ไอ้ y เนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันก็คือ valuation ของหุ้นตัวนั้นเนาะ เขียนว่า valuation แล้วกัน valuation นะครับ ก็คือมูลค่าหุ้นแหละนะครับ แล้วก็ไอ้ M เนี่ยมันเทียบได้กับอัตราส่วน พี อี นะครับ ส่วน X เนี่ยมันคือค่าของ earning per share เนาะ ก็คือเห็นไหมว่าทั้ง valuation ก็เป็นหน่วยเป็นต่อหุ้นเนาะ พี อี เนี่ยไม่มีหน่วยนะครับ ส่วน earning per share ก็เป็นต่อหุ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วค่า C เนี่ยก็ต้องเป็นต่อหุ้นด้วยนะครับ ซึ่งค่า C เนี่ยผมจะใช้เป็นคำว่ากำไรนะครับ หรือว่าขาดทุนพิเศษเนาะ ซึ่งกรณีกำไรเนี่ยเครื่องหมายจะเป็นบวกนะครับ ส่วนกรณีที่ขาดทุนเนี่ยเครื่องหมายก็จะเป็นลบเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามันต้องเป็นหน่วยต่อหุ้นนะครับ สมมติว่าไตรมาสนั้นเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยควรจะทำได้หนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ ก็คือเราประเมินไปแล้วว่าปกติไตรมาสสองสมมตินะเขาควรจะทำได้หนึ่งร้อยล้านบาท แต่ปรากฏว่าเขาทำได้แค่ห้าสิบล้านบาท แสดงว่า valuation เนี่ยมันพลาดไปห้าสิบเนาะ อ่ะเราก็ต้องห้าสิบตรงนั้นเนี่ยมาหารด้วยปริมาณหุ้นนะครับ แล้วก็เอามาทดใส่ตรงนี้เข้าไปนะก็จะเป็นกำไรพิเศษต่อหุ้นนะอ่ะคราวนี้มันเทียบเคียงได้ยังไงเนาะ ผมก็เอาง่ายๆนะว่าสมมติว่าผมจะหามูลค่าของหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยขอขอเลื่อนลงมาข้างล่างนิดนะ ถ้าผมจะหามูลค่าหุ้นตัวหนึ่งเนี่ย ผมก็แค่ไปหามาให้ได้นะครับว่าไอ้เจ้าหุ้นตัวเนี้ยกำไรที่เขาควรทำได้ปกติมันเท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าไอ้กำไรที่เขาควรทำได้ทั้งปี มันอยู่ที่ปีละร้อยล้านบาทต่อ quarter หรือต่อไตรมาสเนาะ แสดงว่าปีนึงเนี่ยเขาทำได้สี่ร้อยล้านบาทต่อ quarter แล้วก็เอามาหารปริมาณหุ้น สมมติว่าหุ้นตัวเนี้ยมีหนึ่งร้อยล้านหุ้นนะครับ ผมเอาสี่ร้อยหารร้อยก็แปลว่าสี่บาทต่อหุ้นถูกปะผมไม่เขียนหน่วยนะ มันเป็นสี่บาทต่อหุ้น อ่ะ คราวเนี้ยพอมันมีสี่บาทต่อหุ้นเนี่ย เราก็ดูต่อว่า พี อี ปกติหุ้นตัวเนี้ยเขาเทรดกันอยู่ที่ราคา พี อี เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ถ้ามองอะไรอีกนึงอาจจะต้องดูว่าพื้นฐานเขามีการเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ ผมจะดูย้อนหลังไปเลยว่าสิบปีเขาเทรดกันอยู่ สมมติว่าช่วงประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง อย่างเงี้ย ผมก็จะเอาช่วงต่ำๆหน่อยนะครับ เป็นไม่ได้เอาช่วง สิบแปดมานะ อาจจะเป็นสัก สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ถ้า safe safe หน่อยก็ใส่เป็น พี อี เป็น สิบเก้า เนาะ เราก็คูณกันถูกป่ะ เพราะเครื่องหมายตรงนี้มัน M กับ X มันคูณกันอยู่เนาะ อ่ะ คูณกันนะครับ แล้วก็ลองดูว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขามีกำไรหรือขาดทุนพิเศษหรือว่า มันเกิดอะไรปัญหาอะไรส่วนใหญ่อะราคามันมักจะมีปัญหาคือผมจะซื้อหุ้นที่มันตกเยอะๆเนาะมันเลยชอบมักมีปัญหานะครับก็คืออาจจะแบบเป็นขาดทุนพิเศษหรือว่าทำพลาดเป้าไปเงี้ยเนาะมันก็เลยมักจะเป็นช่วงที่มันทำได้ไตรมาสบางไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ไม่ถึงร้อยล้านบาทสมมติว่าสองไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ไตรมาสละห้าสิบบาทอ่ะผมก็เอามาเลยว่าอ๋อแสดงว่ามันพลาดไปสองไตรมาสแล้วแล้วผมคิดว่ามันน่าจะลากยาวอีกสักสองไตรมาสแสดงว่าห้าสิบคูณสี่ถูกปะก็จะเป็นอ่าสองร้อยล้านบาทเอาสองร้อยล้านบาทหารปริมาณหุ้นหนึ่งร้อยล้านหุ้นก็จะกลายเป็นสองบาทต่อหุ้นผมก็ลบออกไปสองคราวนี้เราก็สิบเก้าคูณสี่ สิบเก้าคูณสี่ก็เจ็ดสิบหกลบสองเหลือเจ็ดสิบสี่ตรงนี้แหละคือ valuation ของหุ้นตัวนี้นะครับถามว่าถ้าผมไม่รวมไอ้ตัวท่อนหลังออกมันจะเป็นเจ็ดสิบหกถูกปะเห็นว่า valuation มันสูงถูกไหมแต่ว่าอย่าลืมว่ามันหุ้นตัวนี้มันมีการพลาดเป้าไปบางไตรมาสเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราจะต้องทดตรงนั้นออกไปด้วยนะครับอืมมันถึงจะแฟร์กับว่าก็ลบออกไปนะครับลบออกไปก็เลยเหลือเจ็ดสิบสี่บาทต่อหุ้น เราก็แค่เอาไปเทียบนะครับว่าตอนเนี้ยในตลาดหุ้นเนี่ยหุ้นตัวเนี้ยราคามันกี่บาทหุ้นสมมติว่าตอนเนี้ยราคาหุ้นอยู่ที่ห้าสิบบาทต่อหุ้นถามว่าหุ้นตัวเนี้ยมี upside เท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดตามนิดนึงนะครับผมจะได้ประโยชน์เนาะผมเขียนนะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบอ่าขอโทษอ่าถูกละราคาปัจจุบันอยู่ที่ห้าสิบส่วนมูลค่าอยู่ที่เจ็ดสิบสี่เพราะว่าราคามันต่ำกว่ามูลค่าแล้ว upside เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่วิธีการคิด upside ไม่ยากนะผมจะเอาเจ็ดสิบสี่ตั้งหารด้วยห้าสิบ เจ็ดสิบสี่อ่าลบก่อนลบห้าสิบนะครับก็คือออกมาเป็นส่วนต่างถูกปะเหลือยี่สิบสี่เอายี่สิบสี่เนี่ยหารด้วยห้าสิบก็คือราคาปัจจุบันนะครับคือ ศูนย์จุดสี่แปด อ่าแล้วก็เอ้ยขอโทษขอโทษ upside ผมไม่คิดอย่างนี้ผมผมเอาเจ็ดสิบสี่หารห้าสิบเลยอ่าเหลือ หนึ่งจุดสี่แปด เออได้เหมือนกัน หนึ่งจุดสี่แปด นะครับแล้วก็คูณร้อยอ่าแสดงว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือพูดง่ายๆคือลบอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าหุ้นตัวนี้มี upside สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะทันปะเอาใหม่เจ็ดสิบสี่หารห้าสิบนะก็คือเอามูลค่าหารด้วยราคาปัจจุบันครับมันจะออกมาเป็น หนึ่งจุดสี่แปด เราลบหนึ่งไปก่อนครับแล้วก็คูณร้อยนี่เอามาเป็น upside นะครับอ่านี่ศาสตร์ง่ายๆเนาะแสดงว่าหุ้นตัวนี้ upside มีครับแปลว่าซื้อได้ซื้อตั้งแต่ราคาตั้งแต่ห้าสิบขึ้นมาเนี่ยซื้อได้นะครับอ๋อแล้วก็อาจจะเผื่อนิดนึงนะครับว่าสมมติว่าห้าสิบเนี่ยเราเขาเรียกไงล่ะไอ้ห้าสิบเป็นราคาปัจจุบันเนาะเราเห็นในหน้าเว็บไซต์อยู่แล้วแต่มูลค่าเนี่ยเราอาจจะคิดผิดเราก็เผื่อนิดนึงว่าเผื่อลงมา safe safe ให้มันต่ำๆนะมูลค่าไม่ควรสูงนะครับคูณสัก ศูนย์จุดเก้า พอคูณ ศูนย์จุดเก้า แสดงว่าเราเผื่อ margin of safety สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหลือหกสิบหกมาปัดเศษออกทิ้งด้วยนะครับหกสิบหกหารห้าสิบคูณหนึ่งร้อยลบหนึ่งร้อยเห็นไหมยังเหลือ upside ตั้ง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าหุ้นตัวนี้แม่งซื้อได้นะครับเราไม่ได้คำนวณอะไรผิดนะนึกออกปะแล้วแถมให้ต่อให้เราคำนวณผิดว่าอ่าเราคิดว่ามันจะลากยาวกำไรแบบเนี้ยไปอีกสองไตรมาสแล้วปรากฏมันยังลากเกินไปอีกอ่ะเออมันก็ยังมีส่วน safe อีกอะว่าเราเอาไอตัวราคามูลค่าปัจจุบันมาคูณด้วย ศูนย์จุดเก้า ก็คือเผื่อ margin of safety อีกอะเนี้ยมันก็ยิ่ง safe ชั้นที่สองเข้าไปอีกอะมันยิ่งทำให้มีโอกาสที่จะพลาดยากขึ้นอีกนะครับผมก็ทำประมาณนี้ทำกับหลายๆตัวนะครับขยันขยันไงแล้วก็เจอหุ้นที่มันซื้อได้เนาะแล้วก็ทางนี้มันมักจะเวลากำไรมันมักจะกำไรเยอะนะครับส่วนเวลาขาดทุนก็มักจะขาดทุนน้อยเนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้ามีคำถามก็ถามเพิ่มมาได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างลึกยิ่งนะครับมันเป็นคณิตศาสตร์เออถ้าใครแบบไม่ได้เรียนสายวิทยามันอาจจะแบบงงแต่มันเข้าใจง่ายเนาะ search Google อะไรเพิ่มเนี้ยมีแน่นอนเนาะเขียนว่ากราฟเส้นตรงนะครับผมแค่เอากราฟเส้นตรงเนี่ยมาจับกับเรื่องการประเมินมูลค่าเนาะจะออกมาเป็น ลักษณะนี้นะครับผม โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ